ที่นี่พัทยาครับ เป็นที่ที่แบบว่าแทบทุกคนแทบทุกอาชีพก็สามารถที่จะกอบโกยรายได้ กอบโกยผลประโยชน์ จะมากจะน้อยเพียงใดนั้นก็แล้วแต่เส้นทาง แล้วแต่วิธีการของแต่ละคน ใช้ชีวิตอยู่นี่ก็เรียกว่าหลายวันนะครับ มีหลายมุมนะฮะที่เราได้เห็นแล้วก็ทำให้ผมมองเข้าไป เจอสัจธรรมบางอย่าง เจอเรียกว่าเรื่องราวที่ทำให้เราจะต้องแบบว่ากลับไปคิดกลับไปทบทวนนะฮะ ก่อนที่ผมจะกลับบ้านไปสู่ทุ่งนาของผมอีกครั้งหนึ่ง ขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงกว่าๆนะครับ รถราก็จะขวักไขว่ตามประสาเมืองใหญ่ มาวันแรกก็รู้สึกว่าไม่ชินครับอึดอัด ผ่านไปหลายวันความอึดอัดนั้นก็ยังคงอยู่แต่ก็คลายลงไปนิดนึง คงเพราะว่าอยู่ป่าอยู่เขานานไปหน่อย นานๆเข้าเมืองใหญ่ทีก็จะรู้สึกแบบนี้ พัทยายังคงมีหลายมุมนะครับ ให้เราได้เลือกที่จะเสพเลือกที่จะปรับตัวแล้วก็เข้าหาตามความถนัดของแต่ละคน แต่สำหรับผมเองนั้นเวลา1สัปดาห์ก็คงจะเพียงพอนะฮะสำหรับการเปลี่ยน เรียกว่าสภาพแวดล้อมให้กับตัวเอง ถ้ามากไปกว่านั้นก็คงจะแบบว่าหายใจไม่ทั่วท้องเหมือนกับที่เริ่มจะเป็นอยู่ในตอนนี้นะครับ แน่นอนนะฮะว่ามันก็คงเป็นสถานที่ที่อาจจะเหมาะกับบางคน หรืออาจจะไม่เหมาะกับบางคน เลือกดูครับว่าเราชอบและถนัดแบบไหน ส่วนผมนั้นก็จะมีลิมิตมีเวลาเป็นของตัวเองนะครับ ในการที่จะเรียกว่าเข้ามาใช้ชีวิตในเมืองใหญ่เมืองแห่งความวุ่นวายเมืองแห่งแสงสีเสียงแบบนี้